สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆกลับเข้าสู่บ้านหลังน้อยของเรานะคะ วันนี้น้องจะพาพี่ๆไปเกี่ยวครามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสวนครามทางขึ้นวัดถ้ำขามนะคะ บ้านคำข่าอำเภอพนานิคม ตรงนี้จะเป็นเส้นทางขึ้นวัดถ้ำขามเลยค่ะ บรรยากาศคือดีมาก ตอนเช้าตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้าคือแดดร้อนแล้วนะคะ ยายบอกว่า ต้องไปเก็บครามตอนเช้าๆ ใบตอนที่ใบเขายังไม่เหี่ยวอะค่ะ น้ำครามถึงจะได้เยอะหน่อย ครามส่วนนี้คือเก็บมาเป็นรอบที่3แล้วนะคะ ก็คือบางคลิปเนาะ ยายๆหรือว่าพ่อแม่อาจจะ เปลี่ยนชุดก็หมายความว่าถ่าย3รอบเลยนะคะ พี่ๆค่ะตัวนี้ พี่ๆเห็นไหมว่าต้นครามของเราเวลาเล่นแสงนะคะ เป็นบางมุมนางจะเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีอมฟ้าๆนะคะ ตัวนี้คือเราจะนำไปแช่น้ำ เอาน้ำครามออกมา อันนี้คือยาย อันนี้คือส่วนครามของยายนะคะ ยายนี่แหละหัวหน้าแก๊ง ต้นครามปีนี้คือดีมาก ดกมาก แบบเยอะมาก ขึ้นหนามาก เกี่ยวนี่แทบไม่ไหวนะคะ แต่ละทีแทบเป็นลมกันไปเลย ยายคือตัวเล็กมากนะคะ แข็งแรงมากเช่นกันค่ะ ตอนนี้ยายอายุได้ 82 ปีแล้ว แต่คือยังสู้มาก อันนี้เป็นคุณพ่อนะคะ ก็คือมัดคลามแล้วก็แบกขึ้นรถนะคะ สังเกตได้ที่เหงื่อนะคะ ก็คือเป็นช่วงเช้า แต่ว่าแดดของเขาจะแรงมาก แดดที่ต่างจังหวัดคือร้อนมากนะคะ เกรียมกันไปเลยทีเดียว เดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆชมนะคะ วิถีชนบทนะคะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ว่าเขาทำกันยังไง เขามีขั้นตอนไหนบ้างในการย้อมครามนะคะ อันนี้พอมาถึงบ้านแล้วเราก็จะขนลงเป็นอันดับแรก แล้วเราก็จะนำมาแบ่งๆม้วนใส่ถังนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราต้องทำเป็นกำเล็กๆ ยัดแน่นๆนะคะ ตัวนี้ยิ่งแน่นยิ่งดี เพราะว่าครามล็อตนี้ของเราคือเยอะมาก เราต้องใช้ถังแบบเยอะมากๆนะคะ พอใส่แน่นแล้วเราก็หาอะไรทับไว้ ไม่ให้น้องลอยขึ้นมา แล้วก็ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำบางคนอาจจะต้องแช่ไว้ประมาณ 1-2 วันหรือ 3 วันนะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรของยายเนาะ ยายจะหมักประมาณ 1 คืนนะคะ หลังจากหมักได้ที่แล้วเป็นที่พอใจของเราแล้วนะคะ เราก็จะมาเอาซากต้นคามออกค่ะ ให้เป็นน้ำใสๆฟ้าๆแบบนี้สีคือแบบโอ้ยมรกตมากนะคะ หลังจากที่เราเก็บซากของต้นครามออกไปแล้วนะคะ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าอยากได้เมล็ดครามที่ติดอยู่ก็คือใช้ไม่ได้ ต้องเก็บเมล็ดครามใหม่จากที่เป็นต้นสดๆนะคะ จะสังเกตได้ว่ามีผ้าครามอยู่ด้านหลังของยายก็คือยายหมักเองทอเองเลย พี่ๆสังเกตได้เลยนะคะ ตัวนี้คือยังไม่ปั่นก็จะขึ้นฟองแล้ว แต่ว่าฟองเขาจะไม่เข้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นการปั่นแบบโบราณก็คือสมัยก่อนตั้งแต่ตี 2ตี 3ยายจะลุกขึ้นมาปั่นแบบนี้ทุกวันประมาณครั้งละ 500-600 ครั้งถึงจะได้ที่เลยนะคะ ส่วนตัวนี้โทนจะเข้มขึ้นมาแล้วอยากให้พี่ๆสังเกตว่าเนื้อเขาแบบนุ่มมันวาวมาก พี่ๆเห็นไหม สะท้อนแบบเล่นแสงกับพระอาทิตย์คือแบบมันวาวมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องทุ่นแรงที่เราต้องการน้ำครามในปริมาณมากๆนะคะ สุดท้ายก็ขอส่งมอบรอยยิ้มหวานๆจากคุณยายเป็นการขอบคุณค่ะ